เสาวิทยุ NAC นะครับ ครับเรามาดูเสาตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเสา NAC นะครับ NAC เป็นเสาขนาดเล็กนะครับ พกพาขนาด ยาวเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับ อยู่ที่ 10 เซนนะครับ 10 เซน ลักษณะเสามันขนาดเล็กงอได้นะครับ เป็นขั้ว BNC นะครับ เป็น BNC เนี่ย ขั้ว BNC ก็ลักษณะของตัวเสาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เวลาใส่กับวิทยุตัวเล็กๆเหมาะมากนะครับ ก็ส่งแรงอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ย ส่งแรงอยู่พอสมควรเนี่ย ตัวเล็กๆอะครับ เล็กมากนะครับ เหมาะมากนะครับเวลาใช้เนี่ยมาดูการส่งนะครับว่าเป็นไง เนี่ย เห็นไหม เนี่ย นี่ เนี่ยนะครับ นี่ นี่ เห็นไหม เนี่ย เนี่ย นี่ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่ แรงนะครับ นี่ นี่ แรงนะครับ นี่ เห็นไหม เนี่ย แรงพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีใช้ครับว่าเป็นไงประสิทธิภาพเสา
เป็นนายสิบหรือว่าเป็นทหารเกณฑ์ ร้อยครับ121ครับ แต่2135ประมาณ5เวียชีพ มาด้วยเด้อของเราอยู่ในรถอีเมสนั่นแหละคนเจ็บคนที่สอง ปอดเบี้ยวหมอน เข้ามา ไม่ได้เป็นทหารถูกต้อง ที่ลงเองแล้วถูกต้อง เคสเองถูกต้อง แจ้งเอาอะไรเลย
Zero Hotel Mike Yankee
Hotel Hotel Mike Yankee ครับ
ถามนิดหนึ่งครับมี สภาพน้ำจากกาญจนาภิเษกนะฮะ ขึ้นล่องนะฮะ จากบางพลีสุขสวัสดิ์ถึงแยก340เนี่ยมีไหมฮะ
อีสุขสวัสดิ์หัวน้ำ ถนนกาญจนาหัวน้ำจะอยู่ใต้ต่างระดับกระปะพฤกษ์กาญจนา ผ่านพ้นไปแล้ว จะเจอน้ำจริงๆก็คือข้าม
1953 ตลอดตามร่างกายครับ คิ้วขวาที่ขา สว่าง จักรยานยนต์ว40ด้วยตัวเองคิ้วขวาฉีกขาดบาดเจ็บสองตามร่างกาย
สว่างกู้ภัย 4328เรื่องวัตถุที่เกิดเหตุเปลี่ยน
ที่5 ประคองความร่าง
28เลิกว10ที่เกิดเหตุ1954